สวัสดีครับผมพาย Machine Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานนะครับ มากดเสาเข็มเหมือนเช่นเคยครับผม นี่ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับผม ขุดผลงาน ของพวกเรานะครับนี่ แมคโคร สองตัวกำลังขุด ผลงานพวกเราอยู่นะครับผม เนี่ยครับผมเบื้องต้นก็ มองด้วยตาเปล่าก็สวยหรูดูดีนะครับนี่ ดูแนวสก่อนนะครับ แนวเข็มนี่ตรงนะครับผม survey ต้นต่อต้นนะครับ survey ก่อนกด ทุกครั้งนะครับผม เนี่ยครับผม หน้างาน ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วนะครับผมบ่ายแก่ๆนะครับ จะเห็นได้ว่า แดด ส่องต่ำกว่าคอนโดนะครับนี่ก็จะมีร่ม อีกด้านหนึ่งก็ตากแดดนะครับผม ฟากนี้ก็ได้ร่มเงาจากคอนโดนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับผมฝั่งละสองครับผมมาเพิ่มอีก ลำหนึ่งนะครับ ฝั่งละสองนะครับผมก็อยู่ฝั่งนี้นะครับรับผิดชอบโซนนี้นะครับผมนี่ผลงานผมก็ไล่กดมาเรื่อยนะครับ ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและรับความรู้จากคลิปนะครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผมทุกขนาดทุกรูปแบบมีครบจบที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกตุ้มออโต้ระบบไฮดรอลิกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม นี่ก็เครื่องกดระบบไฮดรอลิกครับผม เสียงไม่ดังไม่สะเทือน ก็ เลือกใช้ กัน ได้ตามความเหมาะสมนะครับผมลูกค้าจะ ใช้ในรูปแบบใดก็มีหมดนะครับผม ประมาณนี้ครับวิธีเอาเข็มลงดินแต่ละ รูปแบบมีเจาะมีตอก มีกดนะครับผม วิธีนี้ เสียงไม่ดังไม่สะเทือนครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีโชคดีครับ